สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ส.ปิ่นแก้วมาหว่านข้าวเนาะครับ มาหว่านข้าวซอยพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮา มื้อนี้แดดจ้าครับ มื้อนี้ประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยงครับ มาหว่านข้าวซอยพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮา บ่ฮู้ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องสิแล้วหรือเปล่าก็บ่ทันฮู้ แต่ว่าทางบ้าน ส.ปิ่นแก้วของผมนี่ก็คือ บางคนก็แล้ว บางคนก็บ่ทันแล้ว
อยู่ไฮ่อยู่นาคือ
กำลังหว่านนะครับเนาะ กำลังเริ่มหว่าน ทางบ้าน ส.ปิ่นแก้ว อันนี้ก็ผู้บ่าวครับ ผู้บ่าว อันนี้ก็ผู้บ่าวคือกันครับ
ผู้บ่าวขาลอย
<laughs> กำลังหว่าน เริ่มหว่านกันครับ บางคนก็แล้วแล้ว บางคนก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะครับ ทางบ้านหมู่บ้านของ ส.ปิ่นแก้วก็ประมาณ 70% แหละครับ ถือว่าที่แล้วไป ทางบ้าน ส.ปิ่นแก้วนี่เพิ่นสิเฮ็ดนาหว่านส่วนมากเนาะครับ แต่ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดคือทางบ้านของผม ส.ปิ่นแก้วบ่หรือเปล่าก็บ่รู้ นี่แหละครับ วิถีชีวิตชาวนาทางหมู่บ้านของ ส.ปิ่นแก้วเนาะครับ ครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันครึ่งทางเลยครับ แต่ว่าคนนี้ก็เริ่มเมื่อยนี่แล้ว <laughs> นี่ครับ
มาเด้อ มันพากล่อง เออเนาะ ประมาณสิคนผมดิ เอาไหม เอาไหม คือคน
นาเพิ่นงามงามครับ นาซาวใหม่บ่ นาเพิ่นซาวใหม่ แต่กี้เพิ่นเฮ็ดไฮ่อ้อยเพิ่นว่า เฮ็ดไฮ่อ้อย ทีนี้ก็เลยโละจากอ้อยมาเป็นเฮ็ดนา พื้นที่เพิ่นก็หลายครับ พื้นที่นาเพิ่น ยังบ่ทันได้เคิ่งเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันได้เคิ่งเลยหว่าน ก็อีกโดนเติบอยู่เนาะครับ จังสิแล้ว ตอนนี้ก็กำลังพักผ่อนกันอยู่ นั่งพักกันจักหน่อยก่อน แดดแฮงครับตอนนี้ อากาศบ้านเฮาฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิฮ้อนคือทางนี้บ่ แต่ว่าอยู่นี่นี่ฮ้อนแท้ครับ ตอนนี้นะครับ ก็นั่งพักกัน
ฮ้อนก็ไปพักอยู่ฮ่มก่อน ไปกินน้ำก่อน
มาส่งเขาส่งมันเด้อ งัวน้อยมา
ตั้งผักไปกินน้ำกินในก่อนก็ได้
อันนี้เพิ่นนั่งพักแค่ข้าวเพิ่นว่าสิขึ้นไปกินน้ำกินทาก่อนเพิ่นว่า
กินน้ำอย่างเดียวบ่กินทาดอก
อ๋อบ่กินทา <laughs> นี่ครับ
เพิ่นสิว่าบังคับจะ
ทีมงานหว่านข้าว
ว่าคนงานบังคับ ไป
ทีมงานหว่านข้าวเพิ่นมีแต่ผู้หล่อๆ ครับ มีแต่ผู้หน้าตาดีๆ ครับ
เหลือแต่ทางนี้แม่นบ่นี่
อันนี้ครับผู้บ่าว มีแต่ผู้หน้าตาดีๆ เอาเพิ่นพักจักหน่อยก่อนเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นจังสิลงมาหว่านใหม่เนาะครับ
เอาลงไปกันนะ
ครับ พักเข้าฮ่มจักหน่อยเนาะครับ เพราะมันฮ้อน อากาศมันฮ้อน ตอนนี้พักเข้าฮ่มมากินเป๊ปซี่ กินน้ำก่อนเพิ่นว่า
มากินแท้
กินน้ำกินเป๊ปซี่ซะก่อน พอให้มีแฮง
โอ้ มันนั่นเลยว่ะ ยังอยู่ด้วยเหรอ
งัวของขาย
คือบ่เอามากิน
มันบ่ให้กิน
บ่แก้เสื้อออกตัวต่อฮ้อน ฮ้อนๆ บ่แก้เสื้อออกบ่ นั่งพัก
บ่ยากดอก ตักไปเดียวปะ
ตัวนี้ก่อนบ่
นี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆ
นี่คือขยะบ่
บรรยากาศรอบๆ ที่มาหว่านข้าวครับ อันนี้ยังอยู่ครับ ตอนนี้แถวนี้ยังบ่ทันได้หว่านเด้อพี่น้อง หว่านก็หว่านอยู่ฝั่งพู้น พุ้นละ ทางงัวพุ้นละ
ม่วงสุกหวานหวาน ม่วงเขียวก็มี แล้วแต่มัก
กับบักม่วงสุก โอ้ย ของหวานตัวนี้
มีของหวาน บักนี่ หัวช้าง
โอ้ อันนี้
หัวช้างก็มี
อันนี้ทางบ้านผม ส.ปิ่นแก้วเอิ้นบักม่วงหัวช้าง แต่ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอิ้นบักม่วงหยังก็บ่ฮู้เนาะครับ สิเอิ้นคือกันบ่หรือเปล่า
จะได้จังหลายแห่งแต่บ้านตะม่วน
เออ นี่หยังตัวนี้ หัวช้างใหญ่บ่นี่
เก็บกินดิน
อันนี้บักม่วงอีหยังนี่
นี่
อันนี้บักม่วงหยัง
บ่ฮู้
โอ้ บ่ฮู้
บักม่วง บักม่วงใหญ่นั่นแหละ บักม่วงใหญ่
โอ้ อันนี้ยังบ่ทันฮู้ว่าบักม่วงอีหยัง
ต้นอยู่ของ
พ่อแม่พี่น้องเอิ้นบักม่วงหยังก็บอกแหน่เด้อครับ เม้นเข้ามาบอกแหน่ ครับ ตอนนี้ก็เฮาหว่านข้าวมาถึงไฮ่สุดท้ายแล้วครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ ตอนนี้ถือว่าใกล้สิแล้วแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ทีมงานหว่านข้าวหลายคนครับ มื้อนี้มาซอยกัน นี่แหละครับ ใกล้สิแล้วแล้วมื้อนี้ อากาศตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงครับ กะยังมีก้อนเมฆแหน่ พอบ่ฮ้อนปานใด นี่แหละครับ บรรยากาศการหว่านข้าวทางหมู่บ้านของ ส.ปิ่นแก้ว ใกล้สิแล้วล่ะครับตอนนี้ มีแต่คนแข็งแรงเด้ครับนี่ หว่านข้าวนี่ มีแต่ผู้บ่าว
มานั่งมาเข้าโฮม
ครับเนี่ย สิแล้วแล้วครับ
เข้าโฮมเลย
ไฮ่นาของเพิ่นก็ติดกับลำห้วยเนาะครับ นี่แหละครับ ลำห้วย ลำห้วยนี่ก็ปลากะมีอยู่ครับ มีปลา แต่ว่าตอนนี้ห้วยมีแต่จอกแต่แหนหลายครับ น้ำยังบ่ทันได้มา ปกติถ้าน้ำมา ลำห้วยนี่น้ำก็สิเต็มอยู่ถึงพี้ละครับ เกือบถึงผมพี้ละครับ นี่แหละครับ เกือบถึงผมยืนอยู่นี่แหละครับ นี่ ก็สิน้ำหลายครับ ถ้าน้ำมา ตอนนี้น้ำยังบ่ทันมา น้ำมาก็สิมาแต่ไกลพุ้นล่ะครับ มาแต่ทางพุ้น ก็สิไหลมาตามห้วยนี่มาเรื่อยๆ นี่แหละครับ เวลาน้ำมาน้ำขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าสูงเลยครับ ได้เวลาพักกินข้าวเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ กับข้าวบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง กินง่ายๆ เพิ่นว่า กับข้าวกับปลาบ้านเฮาก็กินง่ายๆ กัน
ไอ้ทิศ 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 ยังน้อง
ไอ้ต่อ
เบิ่ง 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 อย่าโทรศัพท์ตัวนี้นะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
มาเด้อครับ มาเด้อ
มาเด้อ มีหลายอย่างอยู่เด้อ
กินข้าวครับ กินข้าว
มาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันครับ มีหลายอย่างอยู่
อาหารว่างก็มี
ให้บ่กินผมกินก่อนละได้
เอาอันกับหมู่นี่ล่ะ ให้เพิ่นกินก่อน เพิ่นบ่ได้กินแม่งจักกะจัดจักเสียตัว
พี่น้องเอาหยัง พี่น้องเอาหยัง
ครับ หลังจากพักนะครับ เฮาก็จะไปหาแนวกินแลงเนาะครับ ว่าสิมีอีหยังแหน่ หลังจากที่เฮาพักจากการหว่านข้าว เขาก็จะไปหาแนวกินก่อนนะเพิ่นว่าสิมีหยังแน่แนวกิน อยู่ทงไฮ่ทงนาทางบ้าน ของผมสอปิ่นแก้วว่าสิมีหยังแน่ อันนี้ก็เป็นลำห้วยครับลำห้วย ลำห้วยว่า ยาวเติบแล้วครับจักยาวจากไสผมก็บ่ฮู้ว่ามันไปสุดไส แต่ว่า สันนิษฐานว่าลำห้วยลำนี้น่าสิไหลลงแม่น้ำซีครับ นี่แหละครับ ก็เลี้ยงชาวบ้านของ เลี้ยง ประชาชน แต่ละหมู่บ้านหลายหลายหมู่บ้านอยู่นี่แหละครับนี่แหละครับ เอากลับมาพ้อก็ไผ่ นี่ก็สิได้หาหน่อใหม่เด้นี่เห็นบ่เลย อู้นี่ดิหน่อบักใหญ่เลย โอ้ยเนี่ยเพิ่นกำลังสับเนาะครับ ผู้บ่าวสองบ่าวเพิ่นกำลังสับหน่อใหม่ ไปไว้เฮ็ดแนวกินแลงเพิ่นว่า อู้หน่อใหญ่หน่องามตัวนี้
พี่น้องอันนี้หน่อไม้กิมซุ่งพี่น้อง
โอ้ น่ะ
หน่อไม้กิม
เพิ่นบอกว่าหน่อไม้กิมซุ่งเนาะครับ แต่ว่าสิเอิ่นคือกันบ่ล่ะหึ อ่านได้อีกแล้วครับ เพิ่นกำลังหาหน่อไม้
มาคือเอาบัดนี้
พอมิมบ่ล่ะมีมิมบ่นอ
บ่ทันสังเกตเลยครับผมมัน เดี๋ยวเบิ่งก่อพูดมั้งบัดนี้
ครับไปเบิ่งอีกกอหนึ่งนะครับเนาะ เพิ่นได้แล้วครับสองหนอที่นี่ ย่างไปอีกกอหนึ่งครับนี่ก็อยู่ริมห้วยคือกันแหละครับ เป็นลำน้ำห้วย คดเคี้ยวไปมาแล้วครับ ลำห้วย เป็นกำลังหาบ่พอบ่
บ่ก็ดีบ่พอครับผม
วันนี้บ่พอไปอีกกอไม้ เป็นตามีมิมเถอะ
เบิ่งกันครับแต่นี่ครับ
ว่ามิมในแม่เนาะ บ่มีไปเบิ่งอีกกอหนึ่ง อยู่ไปตามลำน้ำห้วยเนี่ยครับ
นี่หากันอยู่เลยครับทางนี้
มีบ่
อันนี้ขึ้นสูง ครับออกเอาครับได้อยู่ ฮะ พอทันแล้วล่ะ
<laughs> ก็ได้หน่อหนึ่งนะครับ ผู้บ่าวนี่เพิ่นคล่องแท้ๆเด้อนี่ <laughs> บ่แม่นครับ บ่แม่น <laughs> ครับ นี่นะครับ นี่เพิ่นได้ซ้ำนี่เพิ่นก็ว่าพอกินแลงอยู่เพิ่นว่า นี่เพิ่นโชว์อยู่นี่ พอกินแลงอยู่เพิ่นว่า มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ และก็กดติดตาม เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ